ในโจทย์ข้อนี้นะคะอยู่ในเรื่องของ pronoun เนาะ โดยเฉพาะเรื่องของ personal pronoun อันดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าสรรพนามมันแปลว่าอะไร สรรพนามนะคะคำว่า pronoun หรือว่าสรรพนามมันจะเอาไว้ใช้แทนคำนามค่ะ ใช้แทนคำนาม เพื่อหลีกเลี่ยงการกล่าวซ้ำค่ะ หลีกเลี่ยงการกล่าวนามนั้นซ้ำ นามนั้นซ้ำ ตัวอย่างเช่นค่ะ Mary is very beautiful อ่ะ Mary is very beautiful แล้วเราก็จะบอกว่า Mary สวยมากเหมือนกัน เออ แต่ทีเนี้ยเราจะไม่ใช้คำว่า Mary is very rich เราจะใช้แทนคำนามตัวนี้เลยค่ะ ซึ่ง Mary ตัวนี้มันเป็นการนินทา นินทาผู้หญิง นินทาชนี ดังนั้นถ้าเป็นการนินทาชนีหรือจะเรียกแบบทางการว่าประธานบุรุษที่ สาม ปุ๊บเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนมาเป็น she เลยค่ะ She is very rich เออ เปลี่ยนจาก Mary มาเป็น she ในประโยคที่ สอง อันนี้คือวิธีการใช้สรรพนาม ทีนี้เราขึ้นมาดูโจทย์ของเรานิดนึงค่ะ We are about the same size พวกเรามีไซส์ที่คล้ายกัน so ดังนั้น this dress of blank should fit you ดังนั้น dress ตัวเนี้ยของจุดๆๆนะคะ ของจุดๆๆ มันก็ควรจะเหมาะสมกับคุณเนาะ เราจะเห็นว่า of ตัวเนี้ยนอกจากเป็น preposition ได้แล้ว มันยังสามารถเอามาแสดงความเป็นเจ้าของได้ที่อยู่ในเรื่องของ genitive ในกลุ่มปลดรหัสพี่เมย์สอนไปแล้วนะคะ เรื่องของ genitive หรือหรือว่า possessive form ทีเนี้ยพอเรากลับลงมาดูที่เจ้า choice ของเรา my my I myself ตรงนี้เป็นประธานบุรุษที่หนึ่งทั้งหมดเลย ถูกไหมคะ แสดงว่าต้องพูดว่าเป็นของฉัน อ่า เป็นของฉัน อ่า เดี๋ยวเรามาดูตารางตรงนี้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวพี่เมย์จะพาไปแค่บุรุษที่หนึ่งนะคะ อธิบายแค่นี้ ถ้าเกิดว่าเป็นประธานคือ subject เรามักจะใช้รูปย่อเป็น s แล้วก็จุด full stop ใช่ไหม subject เป็นประธานของประโยค เป็นผู้กระทำกริยา อย่างเช่น I love you ฉันรักคุณ แทนผู้พูด ถูกไหม ต่อมาค่ะ object บ้าง object ตัวนี้คือกรรม กรรมคือถูกกระทำค่ะ เรามักจะใช้ตัวย่อว่าเป็น obj แล้วก็จุดไป เผื่อว่าน้องไปเรียนกับติวเตอร์ท่านไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะชอบใช้ชื่อย่อกันน้องจะได้จำได้นะคะ อ่ะ กลับมาต่อของเรานิดนึงค่ะ เป็นกรรมของประโยคใช่ไหม ต้องอยู่หลังกริยา ถูกไหมคะ เช่น you love me คุณรักฉัน ฉันเป็นคนถูกรัก ถูกกระทำกริยา อ่า อันนี้คือ object ต่อมาค่ะ possessive adjective possessive ตัวนี้มันแปลว่าแสดงความเป็นเจ้าของ ถูกไหม แสดงความเป็นเจ้าของ และ adjective ตัวนี้มันแปลว่าคุณศัพท์ หน้าที่ของคุณศัพท์ หรือหน้าที่ของ adjective นะคะ หน้าที่ของ adjective คืออะไร คือเอามาขยายคำนามถูกไหม ดังนั้นแล้วนะคะ possessive adjective ตัวนี้มันจะต้องตามด้วยคำนาม ตัวนี้ออกสอบนะคะ ตัวนี้ออกสอบ อย่างเช่น I love my house อ่ะ I love my house my ตัวนี้คือ possessive adjective เอามาขยายคำนามว่าเป็นของใคร house ตัวนี้เป็นของฉัน หรือ my car is white รถของฉันคือสีขาวนะคะ รถของฉันคือสีขาว car ตัวนี้เป็นคำนาม my ตัวนี้เอามาขยาย car คำนาม ให้รู้ว่าเป็นของใครก็คือของฉัน อันนี้คือการใช้ possessive adjective ต่อมาค่ะ possessive pronoun บ้าง ตัวนี้แสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกัน เราจะเรียกมันว่าสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของ แต่ว่ามันจะต่างกับไอ้เจ้า possessive adjective นะ ไอ้เจ้า possessive adjective มันตามด้วยคำนามใช่ไหม แต่ว่า possessive pronoun ตัวนี้ไม่ต้องตามด้วยคำนามค่ะ เราไม่ต้องการคำนาม เพราะว่าคำนามนั้นต้องถูกกล่าวซ้ำไปแล้ว ถึงเอามาใช้ possessive pronoun ได้นะคะอ่ะ ทีนี้น้องก็จะสับสนว่า เอ๊ะ พี่เมฆคะ แล้วมันต่างกับไอ้เจ้า possessive adjective ในประโยคยังไง เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ เรามาเปรียบเทียบไอ้เจ้า possessive adjective กับ possessive pronoun นิดนึง อันนี้ที่พี่เมฆติวไปในกลุ่มปลดรหัสนะคะ ตารางเปรียบเทียบระหว่างเจ้า possessive adjective กับ possessive pronoun พี่เมฆขอใช้ชื่อย่อ possessive adjective เป็น พี เอ และ possessive pronoun เป็น พี พี นะคะ เช่น This is my book นี่คือหนังสือของฉัน เราจะเห็นว่าในประโยคนี้มันยังไม่ได้พูดถึง ตรงนี้มันยังไม่ได้พูดถึงคำนามก่อนใช่ไหมคะ มันขึ้นมาเป็น this is my book เลย มันขึ้นมาเป็น this is เลย ดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องใส่คำนามเพื่อแสดงว่าฉันเป็นเจ้าของของใครของอะไรนะคะ ก็คือ my book คือหนังสือของฉัน แปลคือนี่คือหนังสือของฉัน เออ ของข้าพเจ้านะจ๊ะ นี่คือหนังสือของข้าพเจ้า ต่อมาค่ะ ถ้าเป็น possessive pronoun เขาบอกว่า this book is mine เราจะเห็นว่านี่เขาพูดถึงคำนามก่อนเลย เออ เขาพูดถึงคำนามก่อนเลยใช่ไหม ต้อง ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ possessive pronoun จะต้องมีการกล่าวนามนั้นก่อน ถูกป่าวเราจะได้รู้ว่าคำนามตัวไหนที่เป็นของฉัน ตัวนี้มันแปลว่าหนังสือ ขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ คำนามตัวนั้นขึ้นมาเลย หนังสือเล่มนี้ คือของฉัน ต่างกันนะ นี่คือหนังสือของฉันกับหนังสือเล่มนี้คือของฉัน แตกต่างกันใช่ไหม ทีเนี้ยไอ้เจ้า possessive pronoun ตัวเนี้ยมันสามารถอยู่หน้าประโยคได้นะคะ ก็คือสามารถเป็นประธานได้ แต่ว่าประโยคก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องมีการกล่าวคำนามตัวนั้นก่อน อย่างเช่น this is this is your car นี่คือรถของคุณ Mine is red แต่ของฉันคือสีแดงแบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่านามนั้นเนี่ยมันถูกกล่าวไปแล้วรอบหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราก็พูดคำว่า mine ตัวเนี้ยเพื่อแสดงว่าแต่ของของฉันเนี่ยรถของฉันเนี่ยมันสีแดง เราละคำนามเอาไว้ในฐานที่เราเข้าใจกัน เราก็เลยพูด possessive pronoun ขึ้นมาเลยนะคะว่า แต่ไอของฉันเนี่ยมันคือสีแดง กลับมาที่ของเรากัน ในเมื่อ of ตัวนี้มันแสดงความเป็นเจ้าของใช่ไหม แล้วข้างหลังมันเป็นกริยา เออ เป็น should นะคะ เป็นกริยาตัวนี้เป็น modal verb เราจะใช้อะไรได้บ้าง ข้อ A ค่ะ mine mine คือของฉัน dress ตัวนี้ของฉันควรจะเหมาะกับคุณ เออ อันนี้ได้ไหม ได้ค่ะ คำแปลนี่คือได้เลยนะคะ ต่อมา B boy ค่ะ mine mine ตัวนี้เป็น possessive adjective ต้องตามด้วยคำนาม แต่เผอิญว่าข้างหลังมันเป็น verb ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ตัดทิ้งค่ะ ข้อ C cat เนี่ยค่ะ I I ตัวนี้เป็นประธาน เป็นประธานของประโยค แต่เผอิญว่ามันเจอคำว่า of พอดี ระหว่าง a friend of I กับ a friend of mine ตัวนี้เราจะใช้ตัวไหนดีคะคำตอบคือต้องเป็น a friend of mine นะคะ เพราะว่ามันจะมีค่าเท่ากับ my friend มันแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ ดังนั้นข้อ C cat ตัดทิ้งเอามีหน้าที่เป็นประธานของประโยคก็พอแล้วเนาะ ข้อ D dog ค่ะ myself myself ตัวนี้นะคะ มันเป็น reflexive pronoun ค่ะ อ่ะ ลืมบอกน้องไป reflexive ตัวนี้ เราใช้ myself reflex นะคะ มันแปลว่าสะท้อนใช่ไหมคะ สะท้อนกลับไปหาประธาน อย่างเช่น I do my homework by myself I do my homework by myself ฉันทำการบ้านด้วยตัวของฉันเองนะคะ เห็นปะคำว่า myself มันย้อนกลับไปหาประธานซึ่งเป็น I หรือ she does her homework by herself หล่อนทำการบ้านของหล่อนด้วยตัวของหล่อนด้วยตัวของหล่อนเอง แสดงว่าไอ้เจ้า reflexive ตัวเนี้ยมันพูดถึงการเน้น หรือการย้ำไปที่ประธาน และอีกตัวหนึ่งมันแปลว่า alone ค่ะ คือทำด้วยตัวเอง ทำด้วยลำพัง อยู่ด้วยตัวเอง ไม่มีใครอยู่ด้วย อยู่โดยลำพัง เช่น She lives uh, in Bangkok by herself. เธออยู่ที่กรุงเทพด้วยตัวของเธอเองหรือว่าโดยลำพังนะคะ reflexive มันจะใช้แบบ สอง อย่างนี้ กลับไปที่ของเราต่อนะคะ สรุปแล้ว myself ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ตัดทิ้งดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ A ค่ะ So this dress of mine should fit you. ดังนั้นเนี่ย dress ของฉัน มันก็ควรจะเหมาะกับคุณนะคะ อันนี้ตอบ A